ไอ้เหี้ยอัน ตัวใหญ่กว่ารถแหมอ่ะ
หมอบลึกไม่ได้อะ หมอบได้แค่นี้อันตรายจริงอะเนี่ยแล้วชันด้วยดู
เหมือน
โอ้โหไอ้สัตว์จังชันนะ เดี๋ยวก็จะ กลับแล้วครับเพราะว่ายุง <laughs> หน้าฝนมันเป็นยุง นะ ไม่รู้ได้ยินเสียงไหมใส่หมวกกันน็อก ถ่ายตรงนี้ดีกว่า โอเคนี่เดี๋ยวเราออกก่อน เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าท่านั่งผมมันเป็นไง นี่ดูถ่ายท่านั่งหน่อย
ข้างหลัง
ท่านั่งรถลีดอะหมอบไปได้ปะ ใส่หมวกกันน็อกแล้วหมอบไปได้ ติดหมวก เดี๋ยวคนอยากรู้นะครับนะว่าผมน้ำหนักยังไงตัวเท่าไหร่ขี่รถลีดอะ อู้ข้างใน
ดูนะครับ
นี่เมื่อกี้หมอบไอ้เหี้ยหมอบ ได้แค่นี้
ไอ้เหี้ยอัน ตัวใหญ่กว่ารถแหมอ่ะ
หมอบลึกไม่ได้อะ หมอบได้แค่นี้
เหมือนอะไรอย่างวะ เหมือนอะไรอย่างสักอย่างเนี่ย
หมอบได้แค่นี้อ่ะ เนี่ยมันเลยต้านลมอ่ะ โอเคเดี๋ยวลงไปละ
พอแล้วเหรอ
หมอบได้แค่นี้ครับมันก็เลยรถเลยไม่แรงอ่ะโอเคเดี๋ยวลงไปทีนี้ ปัญหาคือรถหลีดลงดอย ไอ้ขึ้นนี่เราขึ้นมาได้ละแต่ตอนลงนี่เดี๋ยวก่อน จะลำบากนิดหนึ่ง เราต้องทำรอบกัน ขอให้เบรกไม่หายก็พอ <laughs> โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ แล้วเครื่องมันไม่ฉุดด้วยทุกคน นะเครื่องมันไม่ฉุด นี่ฉุดอยู่ เนี่ยมันต้องเปิดรอบให้ เครื่องมันฉุดแหละ ถ้าแบบนี้ฉุดอยู่แต่ถ้าเป็น4จังหวะจะฉุดกว่านี้นิดนึง แบบนี้ได้แต่ถ้าปล่อยมันไหลต่ำกว่านี้ครับเครื่องมันจะไม่ฉุด แต่ต้องเบิ้ลช่วยด้วยครับเพราะว่า ไม่ใช่ว่าเราก่อกวนนะคือต้องให้ออโต้ลูปไปเลี้ยงข้อด้วย ถ้าออโต้ลูปไปเลี้ยงข้อครับมันลูกสูบมันจะติดก้านจะล็อก ต้องมีน้ำมันไปเลี้ยงด้วยอ่ะอันตรายตรงนี้แหละนี่คือ2จังหวะลง คือ2จังหวะไม่เป็นไรอ่ะคือมันเป็นออโต้รถลีดออโต้อ่ะ ไม่ใช่น่ากลัวเหมือนกันเนี่ยรอบผมหายแล้ว ไม่ใช่แล้วเบรกหายซะด้วย วนรอบไปก่อน ไอ้เชี่ยอันตรายจริงอ่ะเนี่ยแล้วชันด้วยดู โอ้โหไอ้สัตว์จังชันนะแล้วเบรกคือปัญหาคือปั๊มเบรกหน้าไม่ดี เฮ้ย เฮ้ยขอตั้งเบรกก่อนเลยสัตว์ไม่ไหว <laughs> เบรกจะหมด ปัญหากูมาแล้วปัญหาใหญ่กูมาแล้ว อันตรายชิบหาย ปรับเบรกก่อน โอเค ลุกไปรอซะด้วยเนี่ยเบรกหน้าผมหายนะเห็นไหม ถ้าเบรกหน้าดีไม่มีปัญหาหรอก เพราะเบรกหน้ามันช่วยกว่าเยอะไงเบรกหน้าช่วยประมาณ 70% เบรกหลังแค่30เบรกหน้าหายละ นะครับเทคนิคการลงดอยก็คือเบรกแล้วก็ปล่อยครับกำเบรกแล้วก็ปล่อยครับ ถ้าเป็นรถที่มีนะอันนี้ engine brake ช่วยละรอบเครื่องช่วยแล้วครับ แต่เราอย่าให้มันไหลเยอะเพราะว่ามันจะฉุดไม่อยู่มันไม่มีเกียร์ครับ ถ้าเป็นรถเกียร์เราก็เซ็นเกียร์ครับเลยครับลง1ลง2สบาย แต่ออโต้นี่คือมันอันตรายหน่อย เฮ้ยเบรกหายที่ผาย <laughs> เนี่ยครับเทคนิคการลงดอยของผมนะแต่ผมก็ครั้งแรกของผมเลยนะ ที่รถหลีดขึ้นนะ ถ้าเป็นพวกออโต้ยังง่ายครับพวกสี่จังหวะรุ่นใหม่ๆอ่ะเบรกเขาดีแล้วก็เครื่องเขาฉุดเยอะกว่านี้ อันนี้มันยาก โอเค รอด โอเค ใช้ได้ แต่ถ้าลงยาวๆน่าจะต้องพักครับน่าจะไม่ไหว ถ้าข้างบนน่าจะไม่ไหวเลยอะเพราะว่า ข้างบนน่าจะไม่ไหวเลยเพราะว่ามันอันตรายมาก อันนี้ขาลงน่าจะขี่สบายหน่อยครับ กลัวข้อขาดเหมือนกันนะเพราะว่ามันรับภาระเยอะครับแล้วข้อรถหลีดมันนิดเดียวเอง ข้อถ้ามันขาดมันจะขาดด้านซ้ายครับขาดตรงเนี้ยไอ้ตรงที่ ชุดหน้านะครับมันรับภาระ แต่สูตรคือไปเชื่อมข้อพ่อข้อมานิดนึงฮะ <laughs> ก็เลยแบบเหนียวหน่อยจริงๆตัวนี้เป็นข้อ 50อะครับทิกโซ่มันจะมีปัญหาเรื่องข้อขาดง่ายมาก เอ้ยข้อ50ไม่ใช่ข้อ45สิข้อ45ของทิกโซ่ ลูก50อันนี้ลูก50รถแต่งแล้วใครก็ขึ้นอ่างขางลงมานะมีอาการทุกคันอะ <laughs> วันนั้นก็เอา RC ขึ้นมีอาการเลย RC ขึ้นไม่ได้แล้วเกี่ยวขึ้นไม่ได้แล้วผมเอามา RC 100อ่ะเดิมๆนะ เอามาปุ๊บโอ้โห แบบสงสารเครื่องจัดอ่ะเดี๋ยวถ้าใครอยากดูว่าเอา RC มาก็ทักบอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้ไกลกว่าหน่อยนึง ถ้า RC นี่แบบ เดิมๆรถเดิมๆรถที่ไม่แรงอ่ะ รถมีไหมอันนี้ก็เย็นแล้วครับน่าจะ6 โมงกว่าแล้วมั้ง กล้องวิดีโออ่ะ GoPro ขี่ไว้ได้ อ๋อ อย่ามาจี้จ้าให้มันมากไป มันจะเป็นเรื่องเล็กก็มาเป็นเรื่องใหญ่ แต่อย่ามาจ้าแจ้ให้มันมากไป ยืนพื้น90สบาย ถ้า90นี่ยืนพื้นสบายนะแบบว่าวิ่งได้ยาวเลยอะแบบเป็นหลายสิบโล นะครับแบบเนี้ยผมเร่งแค่ประมาณ 20% เองนะ ให้รอบมันไหลๆอะครับเพราะผมวิ่งรถป๊อปกันแค่ยืนพื้นประมาณนี้ครับ90 100ครับ ถ้าขี่60-70ไปนอนครับ <laughs> เสียงไฟท้ายดังไฟท้ายหลวม นะต้นใช้ไม่ได้เลย <laughs> โดนดีดแตกไปสิครับ อย่างถ้าเป็นคนตัวเล็กน้ำหนักเล็กครับไหลๆเลยครับ วิ่งได้ประมาณ106อ่ะ106หน้าไมล์รถเวฟอ่ะ แต่คันนี้ผมตัวใหญ่ครับมันวิ่งยาก โอเคครับประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า วันนี้ก็ขี่เล่นกันประมาณนี้นะครับนี่ก็สไตล์การขี่รถลีดนะ โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่ กับดันโลล้านนานะครับ สวัสดีครับ